ฮอดหม้องก็ตึกโลดเด้อแม่นจั่งใดเราก็โสมุดคือเก่านั่นล่ะ พี่น้อง อุ้ย เขากล้องบ่ว่างั้น
โอ้
เออพี่น้อง
ได้หนึ่งแล้วตะเพียนใหญ่
ใส่เบิ่งดู มีปลาบ่อันของเคียอยู่เทิงๆ <laughs> เดี๋ยวจักตัวเอ้า เอ้า โอ้ยเลยสิหลุดปลาเจ นั่น
พูดน่ะ
ว้าพี่น้อง ว้าย ตาบอดบ่ละ
โอ้พี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ คุณสาวสวัสดีให้ยังอ่าสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีจ้า
ครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมือสันวันดี <laughs> มืออมิตรโชค <laughs> มือวัดสันวันดีพี่น้องครบรอบนะ มันแจ้งเตือนอยู่ อ่าอยู่ในเฟซพี่น้อง ปีใดเดี๋ยวเดี๋ยวสิโชว์ภาพให้เบิ่งนะพี่น้องนะเนี่ยข้างบนนี่ครับข้างบนนี่แหละเดี๋ยวโชว์ภาพให้เบิ่งครับ ครบรอบที่ ไปแง่ไข่มดแดงแล้วก็ ว่านแหแม่น้ำพองพี่น้องแม่น้ำพองนี่แหละอ่าวเฮานี่แหละ ได้ปลาหลาย หลายเติบอยู่พี่น้องพอได้กินนี่แหละครับ ทึ่งหามือเสียวเรือลงเนี่ยครับ อ่า ยาซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนี่ก็มื้อนี้ก็มาเก็บรายละเอียดครับหม่องใดมันสิของ <laughs> มาหาออกพี่น้อง อ่าเลสินกับยายแก้วมันก็คมเนาะพี่น้อง คมอาจสิบาดกับของได้นะ เลยมาเก็บรายละเอียดกระดาษทรายมาหะนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วพี่น้องหกโมงสองนาทีครับบรรยากาศตอนนั้นแย่งพี่น้อง จักหน่อยก็สิ พาพี่น้องลง ลงน้ำ น้ำไหลแห้งอยู่พี่น้องเนี่ย น้ำไหลแห้งเฮาก็บ่กล้าว่านเลิกดอกย่านมันของของแล้วมันหมดยากเด้น้ำไหลแห้งสิ อ่าเหลียวเบิ่งสิก็คือยังบ่ไหลเลยครับแต่ว่า ลงไปข้างล่างครับน้ำน้ำมันไหลอยู่ข้างล่างข้างบนก็เหลียวเห็นอยู่ครับเห็นเห็นไหลอยู่พี่น้อง เดี๋ยว เก็บรายละเอียดแล้วจะกังสิเอาเรือลงเนี่ยพี่น้องเฮาไปพ้อกันอยู่พุ่นละอีกเทื่อนึงครับตอน ว่านแหแล้วครับพี่น้อง เอา มีคำอธิษฐานบ่นี่ มีมีคำบอกบ่
พอเอาแล้วมื้อนี้ละมื้อ ไม่ตัวนั้นดึกดึกไม่ตัวนั้นลงมานั่น
เออปูโอ้ย แม่คงค่า ลูกหลานมันมา
จมก้นไว้เด้อน้ำสิเขา <laughs> เออ ใครอยู่หม่องนี้มันหลาบคันลงทาสวนเฮานี่ <laughs> ได้น้ำเครื่องเลือดแท้ ละมื้อนี้ละมื้อสันวันดีวันพฤหัสบดี มื้อดีตัวเพิ่นว่าหมานแท้ๆ
หวัดดีพี่น้องหวัดดีรอบสอง มามื้อนี้ มื้อสันวันดีเฮาเรือลงครับผมก็มื้อนี้บ่ได้เอาแฮขี้มูกลงนี่พี่น้อง บ่ได้เอาขี้มูกลงแต่ว่าก็ ผืนหมานคือเก่าล่ะครับ
มื้อนี้สิเป็นการไป
เฮา เออ
รื้อหม่องก่อน
เพราะว่ามันครบรอบจักปีบุปีที่สองปีสามปีก็ว่าไป เฮาก็มามาลุ้นมามันครบรอบนี้มันสิหมานบ่พี่น้องไปไปลุยนำกัน ไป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 
พี่น้องปลาฮ้องอดๆอยู่ บ่รู้ว่ากล้องได้ยินบ่เนาะจ้ะ
น้ำบ่คือเก่าได้ทาบ่คือเก่าได้เป็น
ท่าบ่คือเก่าแต่พัดน้ำบกมานี่บ่ทันได้มา ปาดปลาผิวน้ำแม่พี่น้องมันเห็นบ่กล้อง ลายทำทายเลย
เขาท่านี้เลย มันสิได้ไปนั่งทางเก่าพุ่นละ
แม่น มันบ่ถูกทางมันก็บ่เป็นตาตึกเด้อ ฮอดหม้องก็ตึกโลดเด้อแม่นจั่งใดเราก็โสมดคือเก่านั่นล่ะ เสียงนกตื่นอยู่เทิงพู้น
มันบ่ถือกัน ไปโอ้บ่ของจกเกียร์พี่น้อง
ติ
บ่ของจกเกียร์
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีคันบ่ของ
อืม แล้วมันสิมีโตบ่
มี เด้
ไป
สองตัว
ไปไป
ปลาเจ
โอ้โหนก
เอาเอา อู้ปลานกเขาสามสี่ตัว
เออนกเขานกเขาอย่าไปอ่านกินเขา
ปื๊ด เด้
เออ
บ่แม่นนกเฮาแม่นบ่
บ่
ใส่เปิดออกดีๆดู
ปลาเจสามตัว นี่สามตัวสามแต้ม
โอ้ ปลาเจสามตัวพี่น้อง เอา
สามแต้มสามแต้ม
แหกมันแล้วบาดแรก จักหม่องใดเด้อตึกขึ้นเทิงตัว เบิ่งแหน่ใหม่ เต้นแล้วพี่น้อง
โดดสามสี่ตัวเลย
แสดงว่าค่าอยู่เด้เฮ้ย
เออ
สิค่าอยู่เด้แต่ว่าบ่รู้สิของบ่แต่ว่าหม่องหม่องนี้เฮาตึกยามใดของยามนั้นเด้หม่องนี้
โอ้ว่าแต่มันถือปลา
แม่น
บ่ของเสย
คือแม่นมีผู้มาตึกอยู่เรื่อยๆเฮาบ่ได้ลงซื่อๆ
อืมเขาบ่ได้มาซื่อ เอามันมีป่าแย่บ่ล่ะคือบ่ดิน
อืมปลาใหญ่บ่ใหญ่ก็บ่ได้ว่าดอก
ป่านี่มันป่าอีก
เพราะว่าแต่มีปลา
โอ้ของตัวสุดท้ายอยู่นี่ เดี๋ยวจะดึงขึ้นกัน
ดี อืม เอามาลงนี่ไหมมึงพี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หลายตัวอีตัน
อืม ปลาพื้นล่าม ปลาจีมันมีปลาตองนี่เหรอปลาตองก็
เออปล่อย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 
ปลาป่อย
ปล่อยอีกแล้ว
อืมมาติดเห็นอย่างนอ
บ่ตัวน้อยโพด
อืม ตัวใหญ่ๆผุนมาติด
อ๋อมือสันบันดีทำบุญน้ำห้อง พวกกระเทินเนาะ
อืม
ไปไป ตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่ หึเด็กตัว สี่
ปลาปานต้น
โอ้ยป่านี่ก็ปล่อยอีกเลยนี่ พวกกระเทิน เอา
ดีดใส่หนาคน
นั่นละ มันออกเบิดตัวน้อย
<laughs> ปลาหน่อยมันสิหลายอยู่
คือบ่คือเก่าว่ะ
ลากตำๆนะ สองสามอยู่ดอกแม่น หลายกว่านั้นอยู่ โอ้หลายหลายอยู่
ห้าตัว
นี่นี่สามสี่ห้าตัวนึงตัวใหญ่กว่าหมู่เด้
นี่นี่
นี่ นี่ โอ้ไข่อยู่มันยัง
อืม
ทุบหัว หกเต็มพี่น้อง ปลายัง ปาด เอาเขามาในเรือน <laughs> ปลาตะเพียนพี่น้อง
ไม่ไม่หลาย มันตึกใส่ไม้จังซี่สิมันยังได้ปลา
แม่น
แต่ว่าขันน้ำบ่เลิกแห้งก็พอรุ่นอยู่
เอามันขึ้นมาไล่ใดเด้อ
ยังวะ
โอ้ยเนาะ
โอ้
เออพี่น้อง
ได้หนึ่งแล้วตะเพียนใหญ่
มันแล้วมันแล้ว
ปิดไปก่อน เฝ้าเดี๋ยว
เปิดแล้ว
เอ้าปลายังไง
ปะเจ ขึ้นมาอยู่เทิงแต่
อืม นี่ ปลา
เอาเอาเอาก็เป็นตะมีแต่เธอ
โอ้ปลาไหลยังวะ
มันมีไหม
อืมได้อยู่กับไม้ได้ปลาไหล
ไล่ลงไปไล่ลงไป อืม
เนาะตูดซ้ำ
ปลาหน่อยอู้ระวังอีกเด้อเอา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  เอาเอา
โอ้แสดงว่ามันออกนี่
มันออกหลายหุ่ย
เออ มันอันแหมันตีนมาทำกันมันเรียกออก <laughs> โอ้ย ตอนอยู่ในน้ำมันพอหลายตัวอยู่ดิ
มันขึ้นมาเทิงสีน้ำดิ
อืม แหว่าลูกแห
นี่เด้ ปลาซอย ปลาจีอู้หลายเต็มอยู่พี่น้อง
โอ้ยได้ตะเพียนตัวเดียวก็คุ้มค่าแล้วพี่น้อง
แมนคุ้มค่าแล้วปลาตะเพียนไง
เพียนตัวใหญ่ตัวเดียวก็คุ้มค่าแล้วล่ะ
<laughs> มันคือเก่า โอ้ย <laughs> ดึงลงไว้ <laughs>
เลี้ยงเหียเนาะก็ออกทั้งสี่แล้วเนาะ
มันบ่ได้มาจักเที่ยเนาะ ไปลงเดี๋ยวสิไปดึงไล่ออก <laughs> เหลียป่าตาบอดจักตัวบ่
ของเที่ย
ใส่เบิ่งดู มีป่าบ่อันของเคียอยู่เทิงเทิง <laughs> เหลือจักตัวเอา เอา โอ้ยมันสิหลุดป่าเจ นั่น
พูดน่ะ
พี่น้อง ว้าย ตาบอดบ่ละ
โอ้พี่น้อง
มาสิได้ มาสิได้
สิบประตูเลย
นี่ปลาจอกติเฮ้ยนี่ แม่นบ่
ปรากฏปรากฏเออเออ
นี่แม่ปลาจอกคือปลาหยังอุ้ย ปลานุ่นจันทร์
อืมเดี๋ยวละตัวพี่
มีหอดปลากดพี่น้องมีหอดปลากด
พี่ตัวหนึ่งสองตัว
ว้ายขาวจากลาก
<laughs> มันเหรอ
มา
ขนาดโอ้ขนาดเฮียบ่ลง
ดึงลงกันสิบ่ทัน
อืม
โอ้หมานพี่น้องหมานรอบนี้
มันบ่มีป่าใหญ่ซื้อดอก มัน
ย่านมันของเนาะ มันบ่เป็นหาดหญ้าคือเก่าอืม
มันบ่คือเก่าคือว่ามันซื้อคุณ
บ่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 แม่นหม้องนี้ล่ะหม้องเฮาตึกประจำ
คือนักขี้ตมแต่ นักป่า
มันเป็นตมบุญสิ
อืม มีไม้แถมมา พูดนะ
มีป่าจักตัวบ่
โอ้มีอยู่ตัวน้อย
มีอยู่ อืมป่าน้อย มันเป็นใหม่เขาเจ้าฝังเขี้ยติเฮ้ยแม่นอีหลีนั่นห้อยมัด เอ้า ตัวไข่อยู่เด้อ แม่มันซุมนั้นแม่นลูก ลูกมันสามตัวพี่น้อง
ฟังเขี้ยมันตะโดนแล้วนี่
แม่นนั่น ฟังแล้วเขาเจ้าก็บ่เอาเลย
อืม เล็กตัวก็
ลูกมันว่ามันสามนั่นล่ะ บ่ได้มาหากินโดนพี่น้องจื้อหม่องก็บ่ได้
เนี่ยของ
บ่ได้ก็แล้วไป อืม ปาด
<laughs> มีอยู่ตัวน้อยนี่นี่มันโดดซุมันโดด
ปาด แต่หลายตัวอยู่พี่น้องอืม เออ
เออซุมันโดด
ขาวจากผ้า
ตัวน้อย เสียจังหวะซื้อ
โอ้ย บ่แม่นลูกแม่เดียวกันเบิดติ <laughs> โพดมาโพดเด้อ
เออ ว่าว่านเสียจังหวะซื้อ
แม่น เอามันเลยพี่น้อง
<laughs> บ่คิดว่าสิตึกซ้ำเนี่ย <laughs> เห็นป่าโดดได้วานเลยแหม
ฟังนี่ นี่บุ้งหมองยานี่ ฝ้าวมาไล่ออกหามันของนี่ไม่มันเคยมีอยู่นี่ พี่น้องตัวหนึ่งเต้นด้งออกวังหัน ตัวบักใหญ่นึงยังออกได้เสย เออ ยันแต่คนได้กินเนาะ
อืม
หนามันสิเต้นเข้าเหี้ยเนาะ
อืม
<laughs> คันมันเต้นเข้าเหี้ยวังหันมันซวยเลย
ปลาตัวนี้ อันเนี้ยงมันติดอันหน่อยๆไหม อยู่นอกแหพอดี
ว้าว
เกือบเป็นบ่ได้
<laughs> มัน
มันนอกแห
อืม มันนอกเหี้ย
เอ๊ะดึงดู
มันตึงอยู่เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอิ้งพี่น้อง มันนอกแห
โอ้
ไม่น้อยไม่น้อย ดีดี
เหลือบ่เอา
ดู
เอาปลาตะเพียนเอาตัวน้อยตัวนึงสัตว์ออก
อืม
ห่วย ใครแน่
โอ้มีหดปลานั่งอีกแล้ว มองปลานั่งตัวมองนี่
เตี้ย
เออ
อืม
โอ้ยปลากระเป้าอีกแล้ว
ปลาเป่าก็มี
โอ้เดี๋ยวตะเพียน
อื้อมันหลายตัวอยู่ตัวนี้
เอ้า หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่
เอามันคือเก่าพี่น้อง
นี่ ตะเพียน
ดูอืม
อันนี้ปลานางหรือปลาเสี่ยม
ปลาน่ะ
ปลานางพี่น้องปลานาง
อืม แต่เพี้ยนตัวนี้ก็ใหญ่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ซ้ำตัวนั้นเนาะ
อืมปลานางปลานางโอ้ปิ่ง
ปลาน่ะมื้อนั้นเฮาปิ้งแซ่บๆเนาะ
อืม
<laughs> ปลาโดด
หอดทากับคล้องแล้ว
หมองสุดท้ายตึกท่าเจ้าของพี่น้อง อุ้ยเขากล้องบ่ว่าหันโดดข้ามเรือแหม
เนี่ย โอ
มันอ้อกจากแหแหม
ออกเหี้ยเสยติ
เอ้ยตัวบักไข่นึงวังหันแหม
คือต้องตัวใหญ่อยู่ ฮะ มันคือต้องตัวใหญ่อยู่
โอ้ยเงือดแห้งเงือดแห้ง
มันคือออกได้วะ โอ้ยตัวใหญ่ปานใดก็ออกวะนี่แม่
เอ้ยเขากล้องจังๆ <laughs> แทนที่สิเข้าเรือคือสิเต้นบู๊บู๊ มีบ่มีบ่มีบ่
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่อีหยัง
เห็นมันลอยมา
โอ้ยไม่ เหลือบ่ป่า
โอ้ย มีอยู่ตัวหนึ่ง
<laughs> บ่สุเทียเธอตึกมันสองตัวอยู่
ตึกพี่
ดึงเรือเขาแน่
ตึกพี่ทุกเที่ยตึกพี่
แม่นบัดนี้เฮาตึกในในพ่องบัดนี้ไม้มันอยู่ฝั่ง
อืม
เหนียวลง โอ้
สองตัว
โอ้ปอเจรุ่นนี้หลายเนาะ
สามตัวสามตัว
อืม โอ้ยตัวใหญ่กว่านี้พุ่นเด้สัตว์ออกว่างหั่น
เนี่ย อืม สามตัว
สามตัวพี่น้อง พอได้ตื้มกันจ้ะ
ตึกพองมามาหน่อยมาหลายมาเบิ่งผลงานพี่น้องสรุปผลงานเฮา
เอาลงแบบนี้
ลงแล้ว ปลูกมันมื้อนี้ เอา
เอาเมียลงมื้อนี้ล่ะ
ถือว่า
โอ้ยบ่ขี้ลายเด้อ
<laughs> ถือว่าบ่ขี้ไล่ดอกคุณ
เฮ็ดสมซุ่มนี่
เออได้หลาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆว่าจะคักว่าจะปิ้ง
หลายอยู่คนตัวน้อยซื่อๆเด้พี่น้องนี่ <laughs> ให้มันตัวใหญ่มันก็ดีตื้มกันนี่ ตะเพียนสองตัว เป็นปลากด ปลากดนี่ปลา ปลาเสี่ยม ปลานาง ปลาเนื้ออ่อน นี่ปลาเนื้ออ่อนเพาะ มันมันพี่น้อง งานของเฮา เอาเบี้ยลงมือแรก ประเดิมมือแรกครับ
แนวกินบ่